ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับทางการบอลหมัดคว้าดาวรุ่งยูเวนตุสค่าเสียหาย สิบห้าบวกสาม ล้านยูโร เดอะเชอรี่บอลหมัดทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวดีนฮุยเซ่นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีมาจากเจ้ามาลายยูเวนตุสทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีด้วยค่าตัวไม่ถูกไม่แพง สิบห้า ล้านยูโรบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก สาม ล้านยูโรแม้นักเตะจะเคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของยูเว่มาเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นฮุยเซ่นโตขึ้นมาจากแคมป์เยาวชนของยูเวนตุสในฐานะหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งด้วยคุณภาพฝีเท้าและส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรอย่างไรก็ตามเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีมีโอกาสได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ม้าลายแค่หนึ่งเกมเท่านั้นในซีซั่นที่ผ่านมาก่อนที่ครึ่งหลังของซีซั่นจะถูกปล่อยยืมตัวให้กับไอแอสโรมาซึ่งก็ได้โอกาสลงสนามเยอะทีเดียวถึง สิบสี่ นัดและยังสามารถทำประตูได้ด้วย สอง ลูกล่าสุดบอลหมัดประกาศยืนยันคว้าตัวฮุยเซ่นมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วด้วยการสัญญากัน หก ปีและสื่อระบุว่าค่าตัวนักเตะมีมูลค่า สิบห้า ล้านยูโรบวกกับออปชั่นเสริมอีก สาม ล้านยูโรไปจนถึงข้อตกลงส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายทีมในอนาคตให้กับยูเวนตุสจำนวนหนึ่งด้วยสำหรับในระดับนานาชาติแม้ว่าฮุยเซ่นจะเกิดที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์รวมถึงรับใช้ทีมเยาวชนกังหันลมในหลายรุ่นแต่ณตอนนี้เจ้าตัวเปลี่ยนไปเล่นให้กับสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากมีพาสปอร์ตสเปนด้วยหลังใช้ชีวิตในแดนกระทิงดุอยู่นานสมัยยังเป็นเด็ก ชูเสื้อแล้วครับลุยสเปนเคลิชีอีเฮียนาโชซบเซบีย่าแบบไร้ค่าตัว เคเลชีอีเฮียนาโชหัวหอกเลือดไนจีเรียเซ็นซบเซบีย่าอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากหมดสัญญากับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้เซบีย่าสโมสรดังจากศึกลาลิก้าสเปนประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเคเลชีอีเฮียนาโชอดีตกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการแล้วหัวหอกชาวไนจีเรียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซบเซบีย่าแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่หมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าตัวจะหลบประกาศสัญญาค้าแข้งในทีมรามอนซานเชสปิดควรเป็นเวลา สอง ปีด้วยกันหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วยทั้งนี้อีเฮียนาโชกระทุ้งไป หกสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สองร้อยสามสิบสอง นัดตลอดระยะเวลา เจ็ด ฤดูกาลที่ค้าแข้งให้กับสุนัขจิ้งจอกนะครับ ชูเสื้อแล้วครับเสริมหลังบ้านเอซีมิลานประกาศเซ็นแนวรับเซอร์เบีย เอซีมิลานประกาศเปิดตัวสตาร์ฮินยาปาฟโลวิชที่สัญญามาจากเรดบูลซาบวกอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัวคาดว่าทะลุ เจ็ดร้อย ล้านบาท ปีศาจแดงดำเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศสัญญาคว้าตัวสตาร์ฮินยาปาฟโลวิชเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซอร์เบียมาจากเรดบูลซาบวกอย่างเป็นทางการแล้วแนวรับร่างใหญ่ในวัย ยี่สิบสาม ปีจะหลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่เป็นเวลา สี่ ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ทางนี้ปาฟโลวิชจะได้สวมเสื้อลอสโซเนรี่หมายเลข สามสิบเอ็ด ลงเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม